สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะพามาดูดันทรงนะครับ ดันทรงของเรานะครับ สามารถที่จะใช้นะครับ ดันทรงของกระเป๋า Hab ได้นี่ครับนี่คือตัวดันทรงเนาะวิธีการใช้งานนะครับ มาดูใช้ยังไง พับหูมันเข้านะครับพับหูเข้าแบบนี้นะครับ เป็นตัวที มันจะเป็นตัวทีนะครับปึ๊บเข้าไปแล้วก็ใส่ข้างใน ตัวนี้มันจะไม่มีดันทรงนะครับ พอเราใส่ดันทรงแล้วทรงมันก็จะสวยมาดูกันนะครับ ใส่เลยวิธีการใส่ปึ๊บดึงตัวนี้ออก ดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับ ดึงตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เอาดันทรงใส่เข้าไปข้างในเลย นี่ครับภาพ จัดให้สวยๆนะครับ นี่เลย ตรงนี้สังเกตนะคะว่ามุมจะชน ตรงนี้นะครับ มันจะชนพอดีแล้วก็ตรงนี้ก็จะชนนะครับ ด้านในเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ปรับทรงปรับทรง ปรับทรงปุ๊บลองปิดซิ ปิดป้าบ นี่เลยเห็นไหมครับ ทรงน้องจะสวยขึ้นนะครับ สังเกตได้ทรงน้องจะบวมๆสวยๆขึ้นดู สังเกตนี่เลย ตัวนี้นะครับราคา pre-order ของเราจะอยู่ที่ 160 บาท ราคา pre-order นะครับ ถ้าหมด pre แล้วก็เดี๋ยวจะปรับราคาขึ้นนะครับ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ดันทรงของเราสามารถใส่กระเป๋า Hab ได้นะครับ ขอบคุณครับ